คุณต้า
เธอสวย ทุกนาที
คุณต้า ชุดดำคนนั้น ถูกใจ ถูกสเปค เห็นแล้วละมุนไปหมดเลยอ่ะ ขอไลน์ผมหน่อยดิ ผมอยากได้ไลน์อ่ะ ช่วยผมหน่อย
ได้สิคุณซัน คุณอยากได้อะไรเดี๋ยวผมจัดให้ เอาเลยไหม
คืนนี้เจอกันนะ
ขออนุญาตนะครับคุณคนสวย
อุ้ย ว่าไงจ้าสุดหล่อ มีอะไรกับเจ๊หรือเปล่าเนี่ยไม่คิดอะไรกับเจ๊ เห็นนั่งยิ้มนั่งนานแล้ว
ไม่มีอะไรครับเจ๊ แค่เพื่อนผมอะสนใจตัวเจ๊ เขาบอกว่าเขาอยากจะได้เจ๊ อยากจะลูบไล้เจ๊ อยากจะกลืนกินเจ๊ รู้ไหมครับคนไหนครับ
คนไหนเหรอ
ไอ้คนโน้นครับ
อุ้ย คนนู้นเลยเหรอ หล่อถูกใจเจ๊เจ๊ก็อยากได้เหมือนกัน อุ้ย
ผมขออนุญาตขอไลน์เจ๊ได้ไหมครับให้เพื่อนผมเผื่อได้มีซัมติงกัน
ได้เลยเจ๊ไม่ติดอยู่แล้วแลกไลน์กันเลย
ขอบคุณครับเจ๊ ผมมาแล้วคุณซัน ผม
ยังไง
ผมจัดให้ตามที่คุณขอเลย
โอ้ยคุณต้าสุดยอดจริงๆ เอาไลน์มาดู
นี่
อนัดดา เฮ้ย ทำไมเป็นชื่อนี้อ่ะรูปร่างก็สวย
อ่ะ
คนไหนเนี่ย
คนนั้นไง
นี่กูจะมาเป็นเพื่อนพ่อกูหรือไงเนี่ยไอ้บ้า กูหมายถึงคนสายเดียวโอ้ยเขาลุกไปนู่นแล้ว โอ้ย โอ้ย ไปก่อนแล้วเว้ย โอ้ยเวรกรรมตามทัน
เท็ดมือไหม
ไปหลังแล้วเตะเลยนะครับ เตะ เตะเลยแรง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 
ไหนแม่เขาดูหน่อยเอาดูหน้าหน่อยคุกกี้ดังไหมคุกกี้ดัง โอเค อ้าวอ้าว แย่งกันเลยอ่ะแย่งกับพี่เลย
เดี๋ยว
เตะเลยวิ่งก่อนวิ่งก่อนว้า
ถอยหลัง เฮ้ย
วเก่งมาก
เกียวถอยหลังถอยหลังเลย ถอยหลังแล้วยิงแรงๆนะ
วิ่งเลยวิ่งแล้วเตะเลยครับ
ยิงแรงๆเตะ
เดี๋ยวมาอีกไม่เป็นไร
ทำไมครับ ถอยหลังเลยถอยหลังเตรียมเพิ่มแรง แรงอยู่ที่เท้า เตะเต็มที่ เตะแรงแรง
วิ่ง
แรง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 
อืม คิดฮอดลูกแท้บัดนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวนะพี่เกียว เดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่วิ่งนะ เอามาแม่ขอเตะด้วย วิ่ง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  อ้าวไม่เข้าทั้งนั้นอ่ะ แม่เตะไม่เข้าเลยอ่ะ แม่เตะไม่เข้าเลยอ่ะ เอาใหม่นะเกียวเตะเข้านะวิ่งวิ่งก่อนวิ่งก่อน
วิ่งก่อนถอยหลังก่อน
นี่ถ้าแบบคืออะ
โดโด ไป
วิ่งเตะเลย
ลูกนี้ลูกนี้
เย้
โอ้ว้าว
อ่ะเปลี่ยนการขอแม่เตะบ้าง
ยิงยากแล้วตรงเนี้ย
หนึ่งสองสามสี่ปู
ใช่
เอาพี่เตะเข้าไหม
ตรงนี้ เดี๋ยวจับเอาเท้าจับเอาเท้าจับนะครับลูกเท้าจับ เท้าจับ
เอาเท้าจับเลยเขี่ยเลยเอาเท้าเขี่ย
ตรงมา
เอาวิ่งเอา เดี๋ยวเดี๋ยวเตะนะ ไปข้างหน้าวิ่งไปข้างหน้าอ่ะเตะเลย
ถอยเป็นแล้วนะ นี
เอาใหม่
่
ได้ไหม
เลยเตะแรงๆ
แต่ใส่นี่
โอเค
นี่ ตีเข้านะ
คุณแม่เข้าด้วยมา ชุบชุบ ปุ๊บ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 นี่แน่
เตะเลย เดี๋ยวใช้เท้ารับ
อ่ะหนูด้วยอ่ะหนูวิ่งเลยนะ
ถอยหลังก่อนครับถอยหลังก่อน
วิ่งเลยแล้วก็เตะแรง
ถอยหลังแล้วแค่พื้นที่นะ
วิ่งไปถึงบอลเตะเลย
ไป ไปเลย
เตะเลยแรง
<laughs>
เตะไปไหนอ่ะ
ตรงนี้ถุงเท้าเด็กสตาร์ทเด็กอันนี้แข็งไม่เจ็บ อันนี้ไม่ได้จับชอบเตะ
แม่ตามเตะแรง
เยตาเตะแรงมากแต่เวลาเล่นกับเพื่อน
เย้ดีใจไง
มาหนูมาเตะมาลูกอ่ะมา โอ้โหเธอ
สวัสดีครับ
แม่นอยู่นะเธอ ครับแม่ด้วย
แค่ในใจไปอ่ะ แค่ในใจเพราะว่าไม่ได้กอดตอนตอนเมื่อกี้ เมื่อกี้ไปหลับกันครับทุกคนไปหลับ ไม่ไหว ป้าแจ๋วว่ากุญแจรถอยู่ไหนเบอร์มาก
เธอชอบขับรถเธอชอบหยิบกุญแจขึ้นห้อง
ไม่รู้
ตลอดว่านั่นเหมือนกันหากุญแจ ไปหนูด้วยหนูด้วยแบบนี้
หลับ
นี่ไปตั้งก่อน
ถ้าเป็นแนวเน่าได้ก็สิเน่าใส่รถ
นี่อย่างไรอยู่นั่น
เครื่องบอกหลานดิ
ว้าวเด็กเข้าแล้ว
เก่งมากให้รางวัลก่อน ครับแม่ด้วย
สวัสดีครับสวัสดีพี่ทุกคนเลยครับ
โอ้ย ไปเอามา
ทำไมหมอน
ยุ่งไหมยุ่งไหมยุ่ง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 
อะไรอะไร
ว้าว พี่นาริตะหลับครับมาจากโรงเรียน
เตะเข้าโกนะ อุ้ยเก่งจัง
เออพีค พีคเตะบ้าง
ครับ ครับ
น้อยคนที่เตะมันจะเข้าประตูมือ โอ้ยเตะไกลเกิน
<laughs>
แม่ชนะ
เดี๋ยวเตะตรงนี้เลยเดี๋ยว เตะตรงนี้ ลอง
เตะแรงเลยนะ
ถอยหลังมาถอยหลังมาถอยหลังมา
เตะตรงนั้นนะ
ถอยหลัง
คือบ้านเขาเป็นได้หรอนะนางยิ้มอยู่หันละ
อยู่นะคิดฮอดลูกเนาะ
นิดเดียวนิดเดียวถอยหลังเกี่ยวถอยหลังเกี่ยวถอยหลังก่อน
ป้า
ยิงนี่ ชัยนาทเข้าชิงครับ
ฮะ
ชัยนาทเข้าชิงเขาบอกดีใจแทนพระเอกด้วยชัยนาทเข้าชิง
อบจ
อบจชัยนาท กับหมอนทอง
สูสีนะ
ใช่
ลองเรียนด้วยกัน คือต้องบอกว่า คู่บอลมันเป็นลูกกลมๆอะไรเกิดขึ้นได้แต่ถ้าหมอนทองนี่ผมชื่นชมนะเขามีความพยายามมาก
ครับ ใช่หอมด้วย
ใช่เพราะเป็นทุเรียนหมอนทองบ้าบอ เขามีความแบบขยันนะโรงเรียนที่แบบ
ใจ มาเอาเร็ว <laughs> สีเกียวน่ารักใช่ครับน่ารักมาก เย็นนี้เจอกันครับหกโมงครึ่งไปซ้อมบอลกันครับ
ป้าแจ๋ว เตรียมทำทีมฟุตบอลนะ
โอ้ยโครโมโซมขนาดนั้นมันไม่พลาดหรอกจ้า
ผู้ชายผู้ชาย
ไม่ตรงแล้วว่า
ผู้ชาย
ไว้ไม่เข้าเยี่ยมมาก
เกี่ยวมา นี่ ยิงอืม
เกียวเนี่ยเชื่อไหมว่าถ้าเรียนจะหัวไว เรียนแบบไอ้ที่แบบเขาสอนอะที่โรงเรียน
ใช่
ที่โรงเรียนที่โรงเรียนสอนแล้วเนอะวะ เพราะโรงเรียนสาธิตพวก โรงเรียนอันนี้สาธิตอะเขาจะมีสอนครับ หนึ่งเด็กผู้ชายครับฟุตบอลแล้วก็บางคนก็ตีกอล์ฟบางคนก็ชุดบาส ให้กีฬาโรงเรียนเนาะ
ใช่ สีเกียวน่ารักน่ารักมากครับ
นัดกี่โมงไม่ตรงกี่โมง
ให้น้องซันทำเสื้อ สีชัยนาทสวยค่ะครับ
เพราะว่าเดี๋ยวผมไม่ซ้อม
มาแล้วครับนักกีฬา นักกีฬาอบตเรามาแล้ว พี่
คุณได้คลิปผมนะก่อนไป
เอาสิเริ่ม
กินข้าวก่อน
สามพันเจ็ด
ถ่ายแป๊บเดียวแล้ว
เพราะมันสั้นๆ
ครับครับครับ สวัสดีครับสวัสดีคนดูไลฟ์สดสี่หมื่นกว่าท่านนะครับ
โอ้ขอบคุณครับ <laughs> เอ้าเสียเกียวไปไหน เกียวครับ
หายไปไหนนะ
เกียร์เล่นไรเดอร์
เกียวไปไหนเอ่ย เอ้า
เกียร์เล่นเกียร์เล่นสีส้มเลย
เกียวอยู่นี่
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เร็ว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 โอเค
<laughs>
ไป พี่ตะหลับแล้วทุกคน
สเลย
มาถือหน่อยถือแทน
สเลย โอ
เดี๋ยวให้คุณละไมถือแทน้ครับเดี๋ยวไปเอาสายชาร์จก่อน
แรง ไปไหน
เอาสายชาร์จก่อน
อ๋อจ้าเอ๋
วันนี้มีนักกีฬาผู้หญิงด้วยวันนี้ประมาณสิบกว่าคนนะ ทำเป็นสามทีมพี่โอ
เล่นสไลเดอร์เหรอครับ
สิบคน
ไหนเกี้ยวเกี้ยวเกี้ยวมาเกี้ยวมา มาเร็ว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  <laughs> อะไรครับ
มันหลุดเลย
มันคืออะไรนะ อ๋อสนิม
ไม่เก่งอะ เกียวไม่เก่งแท้เกียวรู้ได้ไงใช่เกียวรู้ได้ไงอ่ะ
<laughs>
ใช่
เกียวรู้จักสนิมด้วย
เราเมื่อกี้เรายังนึกเลย
มันรู้จักหมดรู้จักทุกอย่าง
บอกสนิม
น่รู้จักหมดอายุเท่านี้รู้จักสนิมป่ะล่ะสองขวบ
เออรู้ได้ไง
พี่เกอร์รู้จักไหม สามขวบแล้วนะ
แต่บางอย่างที่เขารู้เราก็ไม่คาดคิดว่าเขาจะรู้
ใช่ค่ะ
ไม่คิดว่าเขาจะพูดอ่ะ
ไอ้จ่าไอ้เกียวมานั่งตักแม่ไหมไม่ครับอึดอัด
<laughs>
อันนี้อะไรอ่ะทำอะไรดำๆอ่ะ
บอกว่าวันวันนั้นดูโทรศัพท์บอก
หรอครับ
เราบอกเกียวเกียวหยุดเกียวหยุดดูโทรศัพท์ก่อนนะลูก
ระวังนะ สนิมสกปรกนะลูกนะ
เอา วันนั้นบอกเกียวหยุดดูโทรศัพท์ก่อนนะลูก ปาปี้ก็ไปเตะบอลสิ ดู ตรงเนี้ย เขาเล่นบอลอยู่บอกว่าเกียววางโทรศัพท์ก่อนลูกปาปี้ไปเตะบอลสิ
แม่บังออนบอกว่า อยากให้คุณซันทำเสื้อกีฬาออกมาขาย ดูอะไรครับ เฮ้ย
หายไม่ได้มันไม่มีระบบดู
เอ้า <laughs> เอ้า เอ้า หนูนอนอยู่
มันจะมันจะคันไหมลูก วันนี้เพื่อน สำลอกใส่แล้วอ้วกอ่ะใส่เสื้อ
ว่าอยู่ เพื่อนสำลักนมใส่ใช่ไหม
ใช่ก็เลย
ฉันว่าอยู่ฉันดมฉันรู้สึกว่ามันมีกลิ่นนมอ่ะ
ใช่ใช่ยังไม่ได้อาบน้ำเลยก็เลยให้เล่นก่อน
ดมสูดเข้าเต็มปอดเลยฉัน
ใช่ต้องเสื้อนะ
มันมันมีกลิ่นที่คอไง
อ่า
ชอบดม
เล่นกับเพื่อนแล้วอ้วกใส่
ชอบดมที่คอจ้ะ
เกียวเล่นเสร็จไปอาบน้ำนะครับ ถ้าไม่แอร์อาบครับ
เพื่อน
ไม่ได
ตัดต้นไม้อ้อกหากมันทะลุ นี่ไงลูกบอลเด็ก อ่าลูกบอลเด็ก
ดีดิ แบบลงดีตัวดินไม่ถม
เดี๋ยวเราจะขายปลาร้าอีกช่องหนึ่งนะครับรวมสินค้า
อยากให้ทำเสื้อกีฬาออกมาขายค่ะ
ใช่ โอ้ทำเสื้อกีฬาออกมาขาย
ได้เลย
ได้เดี๋ยวให้
ผมทำให้
ให้ทีมดังก่อนจ้ะ
เดี๋ยวให้จัดทีมฟุตบอลส่งเพราะว่าเห็นเขาบอกว่ารักฟุตบอลใช่ครับถามว่าทำทีมฟุตบอลจริงไหมทำทีมทำทีมจริงครับให้เป็นแสงทอง เอฟ ซี ประจำเลยและไหนพ่อนำทีมไปเวลามีงานเราเข้าไปกัน ตอนนี้ล่าสุด
เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวลงไลฟ์ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นใหม่นะคะขึ้นที่เพจสินค้าเรานะคะเดี๋ยวมีโปรพิเศษให้นะคะ เดี๋ยวกินข้าวไปด้วยเดี๋ยวกินปลาร้าทอดไปด้วยค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวเตรียมกับข้าวแล้วค่ะตอนเนี้ยโอเค